นี่เรียกว่า
มันก็เปิดก็ได้ไม่แล้วครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เสียบอยู่นะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เมียนบอลตั้งเต
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิมายังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิมายังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาธมัมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง
ปักอยู่ใส่
ปาธมัมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สาม ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
ุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายาปริตังปรุตมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายาปริตังปรุตมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาศายาปริตังปรุตมังคลัง ปริตวานเมตังสเมตาปทันตัง อาวิจิตาจิตังปริตังปนันตุ สักเกกาเมจรูเปสิริสิการตเตจันตริเกวิมาเน ทีเปรติจกาเมตรุวรรณคาเนเกหาวัตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวจรัตรวิสเมยกากันตาปนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาตโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา